ครับวันนี้เราก็ จะมา ทดสอบก่อนส่งนะครับ ให้ลูกค้า เรือไม่โคลงเคงนะครับ เรือสูบน้ำ จะมาพร้อมสายนี่นะครับ มีหัวให้ด้วยหัวพ่นเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าการทำงานของเขาจะเป็นยังไง นู่นนะครับ เรือสูบน้ำลองให้ก่อนส่งนะครับเขาใช้งานได้ ระยะพุ่งก็ประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ โอเค ครับเรือสูบน้ำ นี่นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ